เดียก้อนครับ corner shoot ไหมครับ corner shoot แล้วไงอะ corner shoot ไง อุยยาอุยยา เสร็จดีล่วง ไม่เอาสิ corner shoot ไปก่อนสิยันแม่ซ้ำครับ ปุ้งเสร็จเลยเอ้า ลูกหลง <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นในตัวโจ๊กนะที่โดนลูกหลงเนี่ย โอเคครับ ขยี้ซ้ำครับ น่าจะโดนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ravana Mogwan กันโอ้โหเฮ้ยซึ่งเพื่อนๆรู้ไหม Ravana เนี่ยเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเวลาเพื่อนๆมาถามเสมอครับผมว่าพี่ครับแนะนำหุ่นที่เริ่มเล่นได้ไปจนถึงลีกสูงๆนี่เลยครับผม Ravana ซึ่ง Ravana เนี่ยมันเป็นหุ่นที่สบายประชิดตัวได้เพราะฉะนั้นครับผมเป็นหุ่นสายประชิดเนี่ยมันก็ต้องใช้อาวุธที่เหมือนปืนลูกซองอ่ะยิงแรงๆในระยะประชิดครับผมก็เลยใช้มูควานอีกครั้งนึงนี่เลยสำหรับมูควานครับผม damage เนี่ยจะอยู่ที่ 49,920 ครับยิงที่ระยะ 350 เมตร reload 16 วินาทีเฮ้ยอาจจะดูนานนิดนึงแต่ก็เวลาเจ้า Ravana มันหายตัวใช้ skill ใช่ไหมมันก็ reload ได้ไง สำหรับนักบินครับผมต้องใช้อนาโพคนนี้ครับจะทำให้ Ravana เนี่ยเพิ่ม skill ขึ้นมาอีก1ครั้งครับผมเป็น3ครั้งเลย skill ต่างๆก็ตามนี้เลยนะ นี่ และโดรนที่จะใช้ครับผมจะใช้โดรนตัวนี้เลยเวลาเจ้า Ravana เนี่ยใช้ skill หายตัวใช่ไหมมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นอีก 15% ครับ และนี่หลังจากใช้ skill เสร็จปุ๊บก็จะฮิวเลือดให้อีก 20% ซึ่งมันดีมากๆเลยนะสำหรับเจ้า Ravana ซึ่งจริงๆแล้วโดรนตัวนี้เป็นโดรนประจำตัวของโจครับและก็เราอ่ะจะสามารถยิงโล่ Aegis แรงขึ้นอีก 20% ครับผมว้าวสำหรับความเชี่ยวชาญผมก็จะใช้เป็น Brawler นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Repair Amplify แล้วก็มี Immune Amplify ครับผมอันนี้ก็จะทำให้ฮิวเลือดได้อึดขึ้นตัวนี้ก็จะวิ่งเร็วกับสถานะต่างๆไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Ravana เนี่ยไปลงสนามมาดีกว่าตอนนี้มันยังจะเล่นได้หรือเปล่าหุ่นที่เล่นได้ตั้งแต่ลีกล่างยันลีกหัวสิงเลยว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โอเคขอเสาไว้ก่อนนะดูดิยานแม่ 52% เว้ย โคตรดีอ่ะนั่น ก็มา โอ้โห หายตัวก่อน งานไงปื๊ดปื๊ดไปแหมเลือดหายไปเรื่องเยอะเลย โอเคครับผมลุย assist ด้วยไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดาร์กมันมาตลบหลังเหรอ จัดไปดิแหมแหมโดนไปก่อนไอ้ดาร์กอีกคนนึง ไป นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ไปครับ ไปตลบหลังดักกัน เนี่ยดักมันบอบบางเว้ยบอบบางเหลือเกินยันแม่ซ้ำไหมครับ อุ้ย <laughs> เพื่อนเราเอง เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆมาครับ วู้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  อะไรทำอะไรแหม วู้วู้อุ้ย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 อะไรวะ หืที่นี่เหรอ โอ้โหเรียบร้อยไปดีอะไรทำอะไรอุ้ยเลือดเลือดเลือดลงหวบเลย นั่นไง โอ้ my god โอ้ my แอบก่อนครับ อือหือโอ้โห บึบบับบึบบับเลยนานอะไร เฮ้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรมันยิงวะไอ้นี่เหรอ ไอ้ตัวนี้เองเหรอ ฮะ นั่นไงนั่นไง เอาอย่างเอาอย่างเอาอย่าง เลือเลิงนิดเดียวนะ โอ้โห โอ้ยตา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 ย โฉบไปโฉบมาครับโฉบไปโฉบมานั่นไงเออโจอาโจเสร็จดิอย่างเงี้ยเรียบร้อยไป เฮ้ยโจ๊กเหรอ นี่โลกิโลกิโลกิเรียบร้อยครับโอ้โหรอดเดี๋ยวนะเดี๋ยวกันนะก่อนนะมันนัวเนียเฮ้ยไอ้นี่ครับ ลงพื้นแล้วไปยันแม่ซ้ำครับ โอ้แทบหมดแทบหมดฮะแทบหมด <laughs> โอ้ยเสร็จเลยอักคลิกคลิกอุ้ย ผัดไฟเดอร์เหรอ โอ้ยโอ้ยนั่นไงนั่นไง อือหือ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  เดี๋ยวก้อนครับ corner shoot ไหมครับ corner shoot แล้วไงอะ corner shoot ไง อุ้ยยาอุ้ยยา เสร็จดีล่วง โอ้ย <laughs> โอ้ยข้างหลังข้างหลังดาบไอ้ดาบ อ้าวดาบหายไปแล้ว นั่นไงเอาอีกแล้ว โยนอีกไหมโยนอีกไหม นี่ครับ เฮ้ยตัวอะไรวะสกอร์เปียนครับอ้าวหายตัวไม่ทันโดเอ้ย งิงเจอผ่าไฟเดอร์ว่ะกันนะไอ้นี่นะปิดโล่ครับ เจ็บปวดเขาบอกปิดโล่แล้วเจ็บปวดอ่ะ ชึบ เฮ้ยระวังสกอร์เปียนนะเพื่อน มีสกอร์เปียนไหลหลังอยู่ ล็อกไว้ครับ นี่ไงเสร็จเลยเสร็จเลย อุ้ย ไททันเหรอ ไม่น่าละมั้งไม่น่าต้องถึงมือม่อนแล้วมั้งล็อกไว้ครับ ชืบ <laughs> โคตรแรง ไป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 เฮ้ย เมาเลย ล็อกไว้ครับ จึง เดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนเราก็กลัวเหมือนกัน <laughs> และไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวนะอู้มันมาแล้วนั่นไงช็อตชิ่งอีก ไอตัวแสบเอ้ย โอเค เฮ้ยมันเอาแน่ว่ะเดี๋ยวก่อนนะ ฟาบโอ้โหอุ้ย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  โอ้ยโอ้ยไม่ล็อกนะไม่ล็อกนะอย่าล็อกนะ โอเครอดไม่ทัน อย่างนี้เราก็ต้องเจอ แบ็คเลียวเล่ครับผม อุ้ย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 อะไรวะ นะไอตัวนี้เฮ้ยธนูยิงไกลนี่หว่า ไอ้นี่ครับบลายจ้า โดดครับ ไปเล่นไททันตัวนี้ดีกว่า เฟร มาให้เบสเวียครับ นี่ไงนี่ไงยั่วยุเหรอยั่วยุเหรอแล้วไงอ่ะ ของเราเจาะโล่ได้ว่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเมาเลอร์เมาเลอร์ ไม่น่ารอดแล้วมั้งเฮ้ยไอ้ปูใหญ่ใหญ่ เสร็จดีครับล่วงครับยานแม่ซ้ำครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไปอ่อนเพลียอ่อนเพลียอ่อนเพลียไม่จบเลย โอเค จริงๆเรามาเล่นลาวนานะ <laughs> เฮ้ยแต่ลาวนามันก็ทำงานได้ดีนะคือเข้าไปประชิดตัวแล้วยิงตับตับตับอันนี้แหละครับผมคือ skill ของลาวนาไงเหมือนเราต้องแลกอ่ะจะแบบยิงฟรีๆก็คงจะลำบากโอเคครับผม5,500,000 11 kill อ่ะโอ้โห ปื๊ดนี่ไงฮิวเลือดได้โอ้โหแล้วดูหายตัวกัน4คน ไม่ได้ไม่ได้ฮะจะเข้ามาเอาเสากันง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะ บอกเลยว่าปืนพี่แรง แรงมากๆด้วย อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จัดไปดิ ปะโถเกิดปะล่ะแล้วดูดิเขาอยู่ข้างบนกันหมดเลยเว้ยเดี๋ยวเราต้องไปเล่นข้างบนดีกว่า โอเคเพื่อน ไปครับยันแม่ลงไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นแล้วนะจ๊ะเสร็จดิ เนี่ยไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกคือถ้าเกิดยิงแล้วเป็นอย่างเงี้ยเสร็จแน่นอนครับผมเราเวนเจอร์นะ อันแน่อันแน่เฮ้ยเฮ้ยโจ๊กปักโจ๊กว่ะบักโจ๊กว่ะ มายังมายังบักโจ๊กอ่ะ มาดิ ไม่ได้อุ้ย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 เฮลโล เสร็จป่ะอันแน่ นี่เรียบร้อย <laughs> เกือบไปอุ้ย เฮ้ยไอ้นี่เราเวนเจอร์ครับเราไม่มีนี่ว่า แต่เลือก400,000นะเราอ่ะ โอเค อันแน่บักโจ๊ก บักโจ๊กเหรอเฮ้ยเลือดหาย หายได้ไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยฟาร์ฟครับ โอ้โห แทบหมดเลยว่าเลือดเรา หิวเลือดก่อน เฮ้ยเจาะโล่งเจาะโล่ด้วยเหรอ ไม่เอาสิคอนเนอร์ชูดไปก่อนสิยันแม่ซ้ำครับ ปุ้งเสร็จเลยเอ้า ลูกหลง <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นในตัวโจ๊กนะที่โดนลูกหลงเนี่ย โอเคครับ ขยี้ซ้ำครับ น่าจะโดนนะ โอ้โห นิดเดียว พาสไฟเดอร์ครับ โอ้ยเร็วเลยเร็วเลยเดินด็อกแดกด็อกแดกนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ล็อกไว้ครับ ให้เพื่อนเรายิงง่ายๆอุ้ยเพื่อนเรายิงไม่ลงว่ะเอาไม่ลงว่ะ ไอ้นี่ครับ อยู่ข้างหลังอีกอะไรเนี่ย เดี๋ยวปิดโล่ครับ เฮ้ยบักโจ๊กเหรอ ใช่ป่ะ เฮ้ยดักไอ้ดัก โอเค เฮ้ยโจ๊ก เนี่ยหายตัวจ้าหายตัวจ้า ชึบ เอาดิเราเจาะโล่นะเราเจาะโล่นะ3 2นี่ไงติด last stand ครับ ตัวอะไรอีกตัวอะไรอีก ล็อกไว้จ้ะนี่ไง อุ้ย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 มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนบักโจ๊กเหรอ มานะอย่านะอย่าเผยตัวนะเดี๋ยวนะไอ้นี่ครับซอสยูนิตครับ นี่ปิดล็อกไว้ครับ แหมไม่มีใครยิงด้วยนะเฮ้ยเรายิงโดนไหมไม่ได้ ยังอยู่อีกเหรอไอเนี่ย นี่ไง <laughs> โอ้โคตรแสบเลย โอเค ซอสครับ หืม ว้าว อุ้ยเรายิงไม่ทัน โอ้ยนั่นไงเสร็จเลยไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยติดกำแพงว่ะ อ้าว ไอ้ตัวนู้นครับ เข้ามาไหมไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ชึบเสร็จยานแม่ซ้ำครับ ปุ้ง เรียบร้อยเรียบร้อย นะเราจะต้องหาตัวที่มีโล่กัน ไอตัวแสบทั้งหลายเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรยิง โอ้ย ยำเพจไปครับผมโอ้โอโอ้โอโอ้โอ 2 1ครับ <laughs> อุ้ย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 ช็อตช็อต สวยแล้วสวยแล้วนั่นไงไลโอครับนูโอสิ เอาซะหน่อยก่อนเรียบร้อยไปครับ ขอชิงก่อนเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ปืนเรา reload ด้วยว่ะอุ้ย แองเกอร์ครับมันหายตัวพอดีด้วยแหละ นานสวยแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ไงนี่ไงอุ้ยอุ้ย อุ้ยยอ เดี๋ยวกันนะขอจัดการนู่นก่อน เอาไป เรียบร้อยไปล็อกไว้ เฮ้ยแองเกอร์หายตัวจะบลายไหมจะบลายไหม เรา cleanser ไม่มี clean แล้ว อุ้ย แทบเสร็จเลย มาไททันครับ ว้าว เกาะไว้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  เราไปก่อนเลยครับ ว้าวเสร็จกัน ลวง โอเครอดว่ะเฮ้ย อุ้ย นูโอครับไอไลโอดิ ต้องโดนแล้วจ้า ยานแม่สามตัวนู้นครับ อะไรทำอะไร อุ้ย เดี๋ยวจะโดนมา เอาไปก่อนครับผม โอเคเฮ้ยเสาหายหมดแล้ว ไม่ได้การแล้วเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยไททันครับ ขอฟันบ้างดิฟาบทีเดียวพอ อุ้ยโอเคเพื่อนเราลุยอยู่ครับโอ้โหเพื่อนเราโหดแท้วะ โอ้โห ฟันแบบยิงแบบตุบๆหายวับๆเลยอะ ล็อกไว้ครับ เน่เน่เน่ เฮ้ยตัวโจ๊กเฮ้ยโจ๊ก นี่ลาวนาครับ นี่ไงนี่ไง โดนมาต้องโดนมา เค บินก่อนจ้า ฟันครับชึบ แตกแตกเร็ว เร็วเฮ้ยมันรอดเฮ้ยมันลงไปเตี้ยๆมันก็ไม่โดนเว้ย ล็อกไว้ครับผม ล็อกไว้ได้ไหมเนี่ยยิงโดนตูดเพื่อนอีก เฮ้ย โอเคเราไปจัดการตัวข้างหลังให้แล้วกันนะ ตัวข้างหน้าเราไม่น่ารอดว่ะ โอเคครับผมมา ฟันไป ชืบเรียบร้อย assist ครับ สุดยอดนี่ตอนนี้ทีมเวิร์กดีมากครับ จบเลยจ้ะ พอ <laughs> ว้าว มาดูสกอร์ดีกว่าครับผมว่าทำไปได้เท่าไหร่นะ จริงๆก็มาใช้ลาวานาแหละ ลาวานาผมว่ามันเล่นดีทุกลีกเว้ยวู้9,500,000 17 kill ว้าวแย่ง kill เข้าไปทั่ว <laughs> กลับมาลงจอดแล้วก็ผมเฮ้ยคือมันเป็นสายประชิดที่เล่นดีจริงๆนะคือ phase shift ใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไปประชิดศัตรูแล้วก็ยิงตับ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 ได้ แต่อันเนี้ยบางจังหวะเนี่ยเราก็ต้องดวลกับโจ๊กเหมือนเป็นคาวบอยอะ <laughs> ใครโผล่มาก่อนยิงก่อนอะไรอย่างนี้ไปนะ แต่ว่ามันก็อย่างว่าเพื่อนๆเลือดมันก็เยอะแหละเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้ตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ๆและถ้าเกิดตอนหายตัวยิงไม่ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็ต้องมั่นใจว่าเฮ้ยปืนเราโอเคเต็มแล้วเลือดเรามีพอสมควรของต่างๆของเรามีพอสมควรครับผมถึงจะเข้าไปแลกได้ เพราะว่ามันจะไม่มีทางเลยที่มันจะเข้าไปยิงฟรียกเว้นจะเข้าไปตุ๋ยด้านหลัง <laughs> นะคือศัตรูบางตัวก็รู้แหละจ้องเลยแหละเฮ้ยเราออกจาก skill เมื่อไหร่บางคนเขาก็จะนับเวลาเลยนะว่ากี่วินาทีครับผมยิงสวนตอนนั้นเลยส่วนตัวผมเวลาหุ่นหายตัวพวกนี้เวลาสู้กันอ่ะผมจะดูแถบเลือดพอแถบเลือดเข้มขึ้นปุ๊บผมก็จะยิงทันทีครับผมถ้าเกิดบางทีเรารอดูตัวอย่างเดียวอ่ะไม่ได้เว้ยจริงๆแล้วเราสามารถยิงก่อนได้ประมาณครึ่งวินาทีเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆล่ะครับตอนนี้ยังใช้ลาวนาอยู่หรือเปล่าและใช้กับอาวุธอะไรก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและช้างน้อยราวนาขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล